หมัดมังกร
นี่มัน ทางนี้สินะ
เฮ้ยนี่ จะเดินไปถึงเมื่อไหร่กัน
เดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ
จริงๆเลย
เราเตรียมโค้ดพิเศษไว้ให้เจ้าแล้ว ตามอายะไปแล้วกันนะ
โค้ชพิเศษเหรอ
ฟังนะ การต่อสู้กับตนเองนั้นคือการต่อสู้ที่แท้จริง อย่าได้ลืมเรื่องนี้ซะละ
ท่านโซอิจิโร่
เออเธอน่ะท่าทางดีใจมากเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะก็ได้เดทแล้วน่ะเดทน่ะ
จะคิดยังไงมันก็ไม่เห็นจะใช่เลย
ก็ ท่านโซอิจิโร่น่ะ เอาแต่คิดเรื่องพี่อยู่เรื่อยเลยนี่นะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรค่ะ เอาละ รีบไปกันเถอะค่ะ
นี่
<laughs>
ที่เนี่ยเหรอ
ดูเหมือนจะใช่นะคะ ขออนุญาตค่ะ คนจากชมรมจูเคนโรงเรียนโทโดค่ะ กำลังรออยู่เลยเข้ามาสิ
เสียงนี้มัน แม่นี่ นี่แม่ ทำอะไรอยู่อะ
ฉันเป็นโค้ชของเธอนะสิ โซอิจิโร่ แล้วก็อีกคนหนึ่ง
มาจนได้นะชายผู้ขับไล่ปีศาจ
อาจารย์ของฉันอดีตผู้นำตระกูลทากานายางิท่านเจ้าสำนักทากายานางิ
ทากายานางิ
ท่านพ่อไม่สิ ท่านเจ้าสำนักกำลังเคลื่อนไหวแล้วค่ะ
ไม่มีเวลาให้มาตกใจเหมือนคนโง่แบบนี้หรอกนะโซอิจิโร่ เหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียว แต่ว่า1 วินาทีหากใช้ไปอย่างไม่สูญเปล่ามันก็มีค่าเท่ากับ10 ปี ขอให้จำเรื่องนี้เอาไว้นะ คนคนนี้ก่อนหน้านี้เคยเห็นผ่านทางเนตรมังกรแล้วเนี่ย คนนี้เหรอที่เป็นท่านแม่ของท่านโซอิจิโร่น่ะ
กลับกันเถอะอายะ
ฮะ
บ้าบอจริงเลยใครจะอยู่ด้วยได้อะเด็กๆเขาตีกันผู้ใหญ่อย่าเสนอหน้าเข้ามาจุ้นซิ ที่สำคัญเพราะนายเป็นสาเหตุพี่ชายของนัตสึเมะก็เลยต้องตายไป ถ้าต้องมาเรียนจากนายแล้วก็ให้ฉันไปเที่ยวต่อยตีในเมืองซะยังจะดีกว่านะ
เอ๊ะ คือว่าท่านโซอิจิโร่
<laughs> ถูกต้องอย่างที่สุด ถ้าไม่ใช่คำขอร้องของมาคิโกะฉันก็คงไม่มายุ่งหรอก แต่ว่าเรื่องที่ทำให้ฉันมาถึงที่นี่มันก็เป็นความจริงอยู่นะ ที่ว่าตาแก่คนนี้จะสอนให้อาจเป็นเหมือนกับเรื่องพื้นฐานก็จริงอยู่แต่ว่า ถ้าหากเจ้ามีใจฉันจะสอนให้ด้วยความยินดีเลยนะ
โซอิจิโร่ก็อย่างที่ลูกพูดนะการได้ต่อสู้จริงบ่อยๆก็เป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เก่งขึ้นนะ
อี
น่าเสียดายจังเลยนะ ถ้าหากอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องได้ต่อสู้จริงๆแน่ ที่พูดเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงกันอะ
ยังจะมาพูดอีก
ท่านโซอิจิโร่ ท่านโซอิจิโร่
มันก็เป็นไปตามอย่างที่เธอคาดเอาไว้แหละนะ
เขาเป็นเด็กแบบนี้ล่ะ
แล้วต่อไปก็
ความเก่งกาจของมิโซโอมิคุงเข้าขั้นเทพแล้ว หากสู้กันซึ่งซึ่งหน้าก็ทำอะไรไม่ได้แน่ นี่เป็นการเสี่ยงค่ะ จะได้มาซึ่งสวรรค์ หรือเลือดจะไหลเต็มพื้นแทน สุดท้ายแล้ว ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่จะเปิดประตูออกมา เป็นมังกรผงาดหรือมังกรทมิฬกันแน่ จะกลับจริงๆงั้นเหรอ โอกาสแบบนี้หากันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ ถ้าพูดถึงท่านเจ้าสำนักแล้วล่ะก็
นี่เธอพูดจริงอย่างนั้นเหรอ แต่แกนั่นน่ะเป็นศัตรูคู่แค้นคนหนึ่งของพี่เธอนี่นะ
พูดจริงค่ะ
เมื่อก่อนก็เคยคิดอยู่นะว่าหัวสมองเธอน่ะมันเพี้ยนไปหรือเปล่า
ท่านโซอิจิโร่ต่างหากดูถูกคนอื่นมากเกินไปแล้วล่ะแถมยังเตี้ยอีกด้วย
สูงเตี้ยไม่เกี่ยวกับการวิวาทนะจ๊ะเดี๋ยวพ่อฆ่าทิ้งซะเลยเนี่ย
ฆ่า ท่านโซอิจิโร่จะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ จะทำได้ล่ะ
ว่าไงนะ เฮ้ย
ถ้าฆ่าได้แล้วก็ เชิญเข้ามาฆ่าได้เลย ทั้งที่กระจอกแต่กลับหัวรั้นเอาแต่ดื้อเพ่งอยู่คนเดียว ท่านโซอิจิโร่นี่ดูไม่ได้เลย
เยอะ
ทั้งที่กระจอกที่สุดแท้ๆแต่ยังหลงตัวเองอยู่ ทำแบบนี้เรื่องจะเก่งขึ้นไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ ขอโทษขอโทษ ถ้าพยายามตอนนี้แล้วก็ถ้าพยายามรับรองว่าท่านโซอิจิโร่ต้องเก่งเก่งยิ่งกว่าใครๆอย่างแน่นอน ดังนั้นตอนนี้ ขอโทษค่ะ
เรา กระจอกที่สุดอย่างนั้นเหรอ เป็นคนหลงตัวเองอย่างนั้นเหรอ อาจเป็นอย่างนั้นก็ได้ ตั้งแต่เข้าเรียนมาตัวเรา ได้ทำอะไรลงไปบ้าง ได้แต่ต่อสู้แบบไม่ลืมหูลืมตาได้แต่เที่ยวกลางไปทั่ว ยังไม่เคยชนะอย่างเด็ดขาดเลยสักครั้งเดียว เรายังไม่ได้ เก่งขึ้นเลยแม้แต่น้อย ถ้าไม่เก่งซะตอนนี้แล้วจะรอถึงเมื่อไหร่ ใช่ไหมะ นี่ อายะเป็นอย่างที่เธอพูดเลย เธอน่ะพูดถูกทุกอย่างเลยนะ กลับกันเถอะ
ฉันโซอิจิโร่
จะเอ้ย เจ็บบ้าหยุดสินี่เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย
สงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะค่ะ คำพูดของท่านแม่น่ะ
อะไรนะฮะ
ถ้าหากอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องได้ต่อสู้จริงๆแน่
นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ถึงจะบอกว่าถอนตัวแล้วท่านเจ้าสำนักก็ยังมีอิทธิพลต่อโลกศิลปะการต่อสู้ นอกจากนั้น ยังมีพวกเจ้าสำนักทั้ง12ที่คุณมิซึโอมิไปบังคับให้ถอนตัวอีกตัวตนของ12ขุนพลเทพยาหงเหินยังคงคุกคามอำนาจการปกครองอยู่ ท่านแม่รู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าหากท่านเจ้าสำนักเคลื่อนไหวคุณมิซึโอมิก็ต้องส่งคนมาลอบสังหารแน่
ถ้าอย่างนั้น บ้านที่ตาแก่นั่นอยู่ก็เป็นที่ที่อันตรายที่สุดนะสิเชอะ ไม่มีเวลามาเล่นกับพวกลิ้วล้อแล้ว ทะลวงฝ่าไปเลยอายะ
ค่ะ
อย่า เฮ้ย
ช้าจริงเจ้ามืดเต่าน่ะมันยังรู้วิธีวิ่งดีกว่าเจ้าซะอีกนะ
เอ้ย
ใช่แล้วแค่วิ่งอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์หรอก
โอ้
จำวิธีใช้ไหล่ให้ขึ้นใจอย่าผ่อนแรงที่ท้องน้อยนะ
เช่เจ้าโซจิโร่ได้ฝึกพิเศษกับโค้ชพิเศษ แต่เราต้องวิ่งอยู่อย่างนี้หรือไงกันเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกหลังจากนี้เรากับทากายานางิจะคอยสอนวิชาให้เจ้าเองนะ
อ่าฮะ
เจ้าน่ะเดิมก็มีร่างกายที่เพียบพร้อมผิดกับเจ้าหนู
จ้า โอ้ย เออ
ทั้งยังฉลาดอีกด้วย
โอ้ย
ขอเพียงจับเคล็ดลับได้เพียงแค่พริบตาก็ขึ้นสู่ระดับชั้นนำแล้ว อย่าให้ความเร็วตกลงสิ
เฮ้ย
แต่ว่าสิ่งที่ควรสอนเจ้าหนูไม่ใช่วิชาหรอก และตัวเราที่ไม่มีพลังเหนือมนุษย์ ก็ไม่มีทางสอนสิ่งนั้นได้หรอก น่าเสียดายจริงๆ
ฮะ
โย
แปลกจริงไม่ว่าจะเล่นงานไปกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาได้อีก เหมือนกับการโจมตีของเรากับท่านโซอิจิโร่มันไม่ได้ผลเลย หรือว่าคนพวกนี้
เฮ้ย อย่ายุ่งกับที่คาดตานั่นนะ
ฮะ ท่านโซอิจิโร่